สวัสดีนะทุกคนวันนี้พิมพ์ก็ จะมารีวิวสอบ 9วิชาสามัญวันที่2วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ตอนแรกกะว่าจะไม่มาทำคลิปแล้ว แต่เพื่อเป็นความเชื่อมโยงกับที่พิมพ์จะสอบกสพทพรุ่งนี้เนาะ ก็9วิชาสามัญนะคะว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือมี1ก็คือคณิตศาสตร์ใช่ไหมคณิตศาสตร์อังกฤษแล้วก็เคมีนะคะ พอไปถึงอ่ะก็คือคณิตศาสตร์ก่อน คณิตศาสตร์คือความรู้สึกส่วนตัวนะคะ ก็คือรู้สึกว่ายากกว่า PAT หนึ่งอีก พิมพ์แบบทำไม่ได้เลย PAT หนึ่งอะพิมรู้สึกว่าบางข้อก็ยังแบบมีข้อที่ทำได้อยู่ แล้วก็มีข้อที่ทำไม่ได้ แต่นี้รู้สึกว่าทำไม่ได้เลย นะคะ ก็ต้องเตรียมตัวมาดีๆค่ะปีหน้าคือถ้าน้องคนไหนที่จะสอบหรือใครที่จะสอบอะก็คือต้องเตรียมตัวมาแบบดีดีจริงๆ แล้วก็อังกฤษอันเนี้ยพอทำได้ค่ะ แต่ ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะถูกไหม ซึ่งโจทย์อะยาวแบบยาวมาก ที่มาทำไม่ทัน 24 ข้อ คือแบบ fail แบบ fail มากอะทำไม่ทัน 24 ข้อคือแบบ คือร้องไห้แล้วอะ แล้วก็เคมีคือโอ้โหแบบพายุเข้าฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่า คือพิมรู้สึกว่าเคมียากยากมาก และยากมากๆ คือพิมทำไม่ได้เลย พอแบบออกมาแล้วรู้สึกแบบ fail มาก fail แบบ fail สุดๆอะ ก็ จบไปแล้วนะคะกับ9วิชาสามัญเนาะ จาก2วันที่ผ่านมานะคะ รู้สึกว่าตัวเองยังทำแบบไม่ดีพอ ยังเตรียมตัวอาจจะไม่มากพอสำหรับพิมพ์นะ ก็รู้สึกเสียใจ แต่มันก็ผ่านไปแล้ว แล้วเราก็มีอีกสนามสอบหนึ่งก็คือกสพทที่พิมพ์จะต้องไปสอบพรุ่งนี้ เราก็เลยรู้สึกว่าต้องแบบ move on ออกมาให้ได้ ว่า เราต้อง move on นะ มาโฟกัสที่กสพทแทน กสพทวันนี้เป็นวันที่ 9 เมษายนนะคะ ก็ขึ้นเทรนด์อันดับ1กสพท64 เนาะใน Twitter ก็คือให้เลื่อนสอบกสพทใช่ไหม แต่เขาไม่มีประกาศใดๆทั้งสิ้นว่าเลื่อนสอบ ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ติดประมาณ 400-500 คนอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบไม่เลื่อนสอบ จนทำให้รู้สึกเรามีความรู้สึกกังวล ตอนช่วงบ่ายกับช่วงเช้าพิมก็กะว่าจะไม่ไป รู้สึกว่า มันเสี่ยงอะแล้วพิมก็ต้องขึ้นรถโดยสาร เอ้ยไม่รถโดยสารสิ รถสาธารณะไป ก็คือรถตู้ แล้วก็นั่ง BT นั่ง MRT ด้วย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยปลอดภัย แล้วเราก็ ข้ามแบบมาหลายจังหวัดเหมือนกัน คือต้องตื่นตั้งแต่วันนี้คือต้องตื่นแต่ตี 2เพื่อแบบไปให้ทัน7 โมง ก็เลยกะว่าจะไม่ไป แต่รู้สึกว่า แต่สิ่งที่เราทำมาตลอด2ปีที่ผ่านมา เราก็จะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตเลยนะว่าทำไมเราถึงไม่ไป แม้อาจจะไม่ได้ตามที่คาดหวังมากนัก ก็อย่างน้อยเราก็พยายามมันแล้ว ก็ รอดูคะแนนว่าจะเป็นยังไงนะคะ จริงๆอะใจจริงอะพิมรู้สึกว่าจะซิ่วตั้งแต่ช่วงมกราแล้ว ความรู้สึกนะ แต่ต้องรอดูคะแนนอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าซิ่วหรือไม่ซิ่วหรืออะไรยังไงก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงพรุ่งนี้อาจจะถ้าแบบไหวนะ ก็อาจจะมาอัดคลิปรีวิวกสพทอีกทีนึงนะคะ อยากให้ น้องๆปีหน้าตั้งใจนะ อย่าชะล่าใจนะ ตามที่บอกก็คืออย่าชะล่าใจ ตั้งใจอ่านหนังสือตอนนี้เลย เดี๋ยวมัน ที่จริงมันไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอก แต่ถ้าเราเตรียมตัวมา มันก็ จะต้องทำได้แน่ๆ เป็นกำลังใจให้ทุกคน